สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้พบกันใน episode ที่ 198 นะครับ สิ้นเดือน July แล้ว
ครับผมโอ้ผ่านไปเดือนนะครับใกล้จะสิ้นปีนะคุณตั้ง
ใกล้แล้วเหรอ เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเราทักกันไว้ในรายการว่าเป็น
เออ
21 เดือนต่อเนื่องของหุ้นอเมริกานะครับ ที่เขาขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพหุ้นอเมริกากันว่าน่าจะ
ครับผม
reversal นะครับ
อืม ครับผมรออยู่เลย
รอเลยนะ
อยากให้รีวิวครับผมครับผม
เฮ้ยเขาใน time frame เล็กๆเขาทำ
อืม
head and shoulder แล้วนะ
อ่า
มางั้นเดี๋ยว
สาธุขอให้ลงยาวนะครับ
เราดูหุ้นไทยแล้วก็เดี๋ยวไปดูหุ้นอเมริกากันนะครับ
อืม
หุ้นไทยขอเริ่มที่
ครับ
KT เลยนะครับ
อ่าครับผม
มา
อ่า
KT หมดพอร์ตแล้ว KT
เหลืออยู่ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวแล้ววันศุกร์คืออย่างนี้วันศุกร์สัญญาณจริงมันออกแล้วก็กลับมาเข้ากลับมาอยู่นะครับ
อืม
ก็สุดท้ายเราก็เลยออกไปแล้วนะครับ
กลับมาอยู่
ออกแล้วก็ออกเลย นะ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่แล้วกัน
ใช่
ครับ ก็
อ่า
ตัว Market ยังคงปิดอยู่ เราก็ไม่ได้เข้าหุ้นเพิ่ม ก็กลายเป็นว่าในพอร์ตก็ไม่มีหุ้นแล้วนะครับ
ครับผม
มางั้นพาดูพอร์ตกันนะครับ
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ทำไป
อืม ครับ
ก็คือขาย TFG ไปตัวเดียว นะครับ
อ่า
แล้วก็ในพอร์ตก็มี TFG ตัวเดียวแล้วก็ขายไปหมดละ เรียบร้อย
หมดหมดเลยเนาะเอ๊ะปีนี้เข้าไปกี่รอบเนี่ยคุณตั้ง
หมดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูในกราฟจำไม่ได้ละ
PK อืม
รอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวเนาะอ่า
นี่ครับ รอบนี้รอบเดียวเลย ที่ว่ารอบเดียวก็คือว่าเนี่ยที่ Market เปิดเนี่ยครับ Market เปิดรอบเดียว ครับ
ของปีนี้นะอ่าฮะ
ครับ แล้วก็ ปิดซะแล้วครับ
อืม อ่ะก็ต้องรอกันใหม่นะครับ
รอรอบใหม่นะครับ ก็เป็นประมาณนั้น
ได้ครับ
ก็เป็นระบบไป
ครับผม
ก็คือว่าก็ไม่ได้อมหุ้นนะครับ แล้วก็
ครับ
มีโมเมนตัมเราก็เข้าครับ หมดโมเมนตัมเราก็ออก
ครับ อืมครับผมแต่
โอ้หุ้นไทยก็
หุ้นไทยก็ลงจริงๆครับ
บ่นกันทั่วหน้าเนาะสภาพนี้นะครับหุ้นไทย
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> สภาพเป็นไง
อืม นี่
<laughs> นี่มี
วันศุกร์วันศุกร์เขาเด้งขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยวันศุกร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> อ่า
หน่อยจริงอ่ะ
อ่า
นะก็หุ้นไทยครับ
แต่ก็ยังอยู่ทรงเดิมครับอืม
ดูไม่ได้เลย มาเรามาเข้า
อ่า
ตัวหุ้นอเมริกาที่เราคุยกันวันนั้นดีกว่า
ครับ
วันนั้นเราคุยอย่างนี้ครับตัวตอนกลางเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับว่า
ครับผมอ่ะมาดู
เราตั้งข้อสังเกตว่า 21 บาร์ของขาขึ้นของหุ้นพวก S&P 500 เนี่ยนะครับ เมื่อคราวปี
ครับ
20 ถึงปี 22 นะครับ เขาใช้เวลาไป 21 bar monthly นะครับ แล้วก็
อืม
ขาขึ้นครั้งเนี้ยที่เริ่มจาก October ปี 22 เนี่ย ก็มาจบ 21 บาร์ที่ July นี้เลยนะครับ
ทรงเดียวกันเลยครับผม
July จะปิดบาร์ยังไง ตอนนี้หน้าตาจริงๆแล้วทำเป็นหน้าตาตัวบาร์นี่มัน
อืม
reversal แล้วนะครับ เนี่ยมาอย่างนี้แล้วนะ
อืม
บาร์ที่ 21 นะครับ
ครับผม
ก็เป็นจุดที่น่าคิดตั้งข้อสังเกตไว้ว่า อาจจะกลับทางก็ได้ครับ
ใช่แล้วเป็นไปได้ไหมที่กลับทางแล้วจะมาอยู่ประมาณ timing อยู่ประมาณนี้ อันนี้ประมาณสักครึ่งปีได้มั้งนะ
เดี๋ยวผมนับบาร์ดูไหม
อืม
โอ้คุณใหม่แหมขอบคุณที่ถามเป็นไปได้เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
9 บาร์
9 บาทเกือบปี
9 บาร์เดือน 9 บาร์เดือนครับ
อืม9 บาทเลยเกือบปีอืม
ครับ ก็เป็นจุดที่น่าเฝ้ามองดูนะครับ หุ้นอเมริกาเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับผม
มาเรามาดูสินทรัพย์อื่นทั่วโลกกันดีกว่า
ครับผม
Bitcoin
อ่ะบิตคอยขึ้นมาแล้วครับ
ครับ กับ Weekly นะครับ อย่างนี้เสียทรงยังคุณไหม
อืม ยังครับยังครับ
ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ นี่เรียกว่าหลอกไปหนึ่งรอบนะครับเนี่ย
ครับผม
bar daily เนี่ย
อ่า
ทะลุเส้นนี้หลอกไปหนึ่งรอบแล้วก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
แหมจริงๆเหมาะๆก็ลงมาสัก 50,000 ต้นๆเนี่ยเนาะ
อืมจะได้ซัดกันอีกสักรอบเนาะ
คุณไหมขายบ้านขายรถเลยป่ะ
อ่าขายหมดเลยครับตอนนี้
ขายหมดเลย
พอหมดไปกับ Forex ครับ
<laughs> มาทองคำแหมพูดไป ทองคำในภาพใหญ่ๆก็ยังคงอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
จะย่อลงมาสัก 2,000 ต้นๆได้ไหมเนาะ
อืม รอย่อเนาะคุณตั้งนะ
โอ้คุณใหม่ดูกราฟเดือนนี้ก็เสียวนะเพราะว่า ตัววิกมันยาวข้างบนนะ นี่3 เดือนแล้วเนี่ย
อ่า
ครับ3 เดือนแล้ว week เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยจบเป็น topping tail แล้วนะ ทองคำอ่ะ จบอย่างนี้ไม่สวยนะครับ
อืม ใช่
ครับ
แล้วก็เหมือน double top นั่น กลับหัวลงมานะ
สงสัยจะได้ซื้อ
อืม
2,000 ต้นๆละมั้งเนาะ silver ครับ silver อ่อนกว่าทองนะครับ
<laughs> Silver
silver อ่อนกว่า
อ่ะรอ
ครับ
อืม
แก๊สชนแนวต้านนะ โอ้แต่แก๊สนี่เดาอะไรเขาไม่ถูกเลยแก๊สคุณใหม่เป็นไง
อืม
ได้ตังค์ไหม
ไม่ค่อยได้ตังค์แล้วครับ
ไม่ได้นะตัวนี้ติดโดนตลอดนะ
ผมจะ เลิกเล่นมันดีกว่าครับ
เว้นไว้สักตัวเถอะ
อืม
นะไป short ทองกันดีกว่า short น้ำมันกันดีกว่านี่
<laughs> มัน
นะ
มันเพิ่งเล่นผมไปเมื่อคืนครับอืม
อ๋อมี trend line เล็กๆตรงนี้รอรับอยู่นะครับ
ครับผม
น่า short จังเลยฮะ ถ้าหลุดตรงนี้มานี่ก็ยาวเลยคุณหมายนี่ ฝั่งขา short มีงานทำกันยาวๆนะ
อ๋อ
ที่ประมาณ67นะครับ
อ่า
นะ ก็สรุปว่า
เอ๊ะมันจะหลุดนะผมว่านะรับผมว่ามันน่าจะรับได้
คุณหมายออกความเห็นแล้วอยากฟังจริงๆมา
อืม
เฮ้ยพูดปากเปล่าไม่ได้ต้องลงเงินด้วย
อ่าได้เลยครับ
<laughs> มานี่กัน
แต่น้ำมันรอไว้ก่อนนะครับ เหมือนสิบอ่าเหมือนแก๊สครับ
เหมือนแก๊สนะเหมือนแก๊สนะ เข้าทีไรโดนทุกที
ครับ
Dollar Index ในกราฟ weekly นะครับเขาตัดลงมาแบบนี้นะนี่คือภาพ
อ่า
daily นะครับ ก็ดูดอลลาร์ก็ยังดูอ่อนแออยู่นะ
ครับผม อ่า ทำให้เจเจเขาแข็งนะเออ
โอ้ใช่ใช่
สัปดาห์แล้วเนาะเจเจเขาตระกูลเจเขามากันค่อนข้างดีมากเลย
ครับสัปดาห์ที่แล้วหนักเลยเจนะก็เรียกว่าแข็งค่าขึ้นมา
อืมแข็งค่าดีมากอืม
ครับ จากยอดนี่ก็เรียกว่า 5% ประมาณบวกลบนะครับ
โอ้โห
ก็เขาก็อ่อนไปเยอะแล้วว่าให้เขาแข็งบ้างดิ
ใช่ครับผม อ่า นี่ระวังนะเนี่ยอาจจะต่อแม้คุณตั้ง
ผมว่าต่อ ผมว่าลงอีกคือแข็งอีกนะผมว่านะ
อ่าฮะ อ่ามีโอกาสเลยนะ นี่เพิ่งแนวรับตรงช่วงนี้เองนะเนี่ย
ครับขอดูเป็นภาพ weekly นะครับ
อ๋อนี่นี่นี่นะ
ก็มีแนวรับอยู่ตรงเนี้ยก็
โอ้มีแนวรับ
อาจจะ
อ่าฮะ
เคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่ง
ยังไม่ทะลุมานะเนี่ย
ใครจะรู้อ่ะคุณใหม่เนาะ ประมาณนี้เงินเจก็เรียกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเงินเจนี่แรงกว่าเขาเลยนะครับ
อืม ครับ
นะ
อืม
เราก็ดูกันต่อไปนะครับสำหรับ สินทรัพย์ทั่วโลกที่เราเฝ้าระวังเฝ้าติดตามอยู่นะครับ
ใช่ครับผมอ่าฮะ
หุ้นไทยไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วคุณใหม่นะ
ใช่ครับผมไม่ไหวเลยครับหุ้นไทยเขาจะเลิกเล่นกันหมดแล้วมั้งครับเนี่ย
โอ้แล้ว กลต.เราก็ห้าม short หุ้นอเมริกาด้วย นะครับ
นะ
แล้ววันที่ห้าม short
โอ้โห
นะครับก็คือวันที่เราครบ21บาร์ที่พูดถึงพอดีเลย นะครับจุดเนี่ยเดือนเนี้ย กลางเดือนเนี่ยมาบอกว่า
อ่า
คนไทยเนี่ยเรียกว่าห้าม short หุ้นอเมริกาไม่ให้
ตายละ
short นะครับ
หมดเลย พอจะได้ตังค์เขาไม่ให้ครับผมเขาบอกเก็บไว้ก่อน
ไม่ขัด ขัดลาภ
ขันลาบอืม
ก็ ให้มันรู้ไป
อืมไม่เป็นไรเราก็ถึงหนีไปต่างประเทศกันให้หมดนะครับมา
โอเค ครับ ไม่ได้สนใจข่าวสารจาก
อืม
KT นะครับก็เรียนเชิญที่ QR ตัวนี้เลยนะครับ เย็นวันศุกร์ก็จะมี
ครับผม
ตัวข่าวสารจาก KT ก็เป็น weekly นะครับสัปดาห์ละครั้งเดียว
ครับ
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
อืม ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ